สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะยินดีต้อนรับสู่ 99 คืนในป่ากันอีกเช่นเคย แต่ไม่ใช่แบบธรรมดา เพราะว่าในรอบนี้เป็นฉบับ mod นั่นเอง <laughs> เป็นฉบับ mod นะครับที่เขาทำขึ้นมากัน ก็คือแฟนๆเกมเขาทำกันขึ้นมานั่นแหละ ไม่ได้มีอะไรมากมาย เอาเป็นว่ารูปแบบอะไรนู่นนี่นั่นนี่คล้ายกันมากๆ เรียกได้ว่าแทบจะถอดแบบมากันเลย <laughs> แบบโอ้โหมันชัดเจนมากๆ แต่ก็แยกความแตกต่างได้อยู่ระหว่างเกมต้นฉบับกับแบบ fan-made เนาะจะแยกกันได้อยู่ แต่ว่ามันมีเรื่องหนึ่งครับที่น่าสนใจมากๆ เข้าไปที่คาร์ดฮะ แล้วก็นี่ฮะ <laughs> ฉบับ fan-made มีขายควางด้วย โอ้โห คลาสนี้ยังอยู่ใน beta แหม่มันจะทำอะไรได้นะ แถมไม่ได้มีแค่ควางนะครับ มีนกฮูกอีกต่างหาก <laughs> น่าสนใจน่าสนใจอ่ะแต่คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะ เนื่องจากผมได้เข้าไปเล่นมานิดๆหน่อยๆแล้ว แต่ว่ามันมีอันนึงที่น่าสนใจมากๆ ตอนที่ผมเข้าไปเล่นมาเนี่ย เนื่องจากในเกมต้นฉบับมันไม่มีสิ่งนี้ฮะ ก็คือเครื่องผลิตเพชร ใช่ครับทุกคน ใน fan-made อันนี้มีเครื่องผลิตเพชรด้วย สุดจัด เรียกได้ว่าไม่ต้องเข้า stronghold ไม่ต้องไปสำรวจนู่นนี่นั่น ฟาร์มกันไปเลย <laughs> ก็โอเค เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าที่ผมพูดถึงเนี่ยมันมีหน้าตาเป็นอย่างไร ไปฮะ let's go โอเคครับ ตอนนี้ก็เข้ามาที่ตัวเกมแล้ว ก็มีให้เลือกโหมดด้วยนะ <laughs> ในตัวเกมปกติยังไม่มีเลยนะครับ ในนี้มีให้เลือกโหมดซะด้วย ผมก็ ยังไม่เลือกแบบ hardcore แล้วกันเล่นแบบปกติไปก่อน hardcore นี่ค่อยๆค่อยแล้วกัน นี่ฮะ เข้ามาในเกมกันเป็นที่อุ๊ย เจอเลย เจ้าพวกนี้สู้ง่ายนะครับ ก็แค่เข้าไปด้านหลังแล้วก็ค่อยๆฟันนี่โห แล้วก็ได้เนื้อมาเต็มเลย เอาจริงเล่นง่ายมากๆ <laughs> ไม่ได้ยากเลยนะครับ และนี่ก็คือป้ายประกาศหาเด็กนะ ก็มีเด็กแค่ 3 คนเท่านั้น แถมก็มี quest ด้วยนะ หาเด็กคนนู้นก็รับเพชรไปเลย แล้วก็ตรงนี้อีกนะ มีแต่ให้เพชรให้เพชร แต่ว่าเข้ามาแล้วเนี่ย ก็อย่างที่เห็นครับ มันเป็นแบบ fan-made อะทุกคน มันก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นเนาะ แถมมีกระต่ายลอยได้ตรงนี้ด้วย โคตรเจ๋ง คืออะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ย ตอนที่ผมเข้ามาเล่นก็คือมัน slow life ไปหมดเลย อย่างเช่นตอนที่ผมมาตัดต้นไม้นะครับ ตัดไป เนี่ย เห็นไหม slow จัดแต่ว่าใกล้มืดแล้ว เดี๋ยวผมรีบเก็บก่อน ในนี้ไม่มีกระสอบนะ ใช้เมาส์เก็บเข้าด้านล่างเลย อุ้ยทำไมมืดเร็วจัง เดี๋ยวผมต้องรีบก่อน ต้องหยิบมาทีละอันแล้วก็เอามากดแบบนี้นะฮะ โอ้โห เล่นยากจริง ๆ แต่ตอนต่อสู้กับพวกสิ่งมีชีวิตด้านนอกเนี่ยอันนี้สู้ง่ายหน่อย ไม่ได้ยากอะไรมากมาย แต่ก็ดีอยู่นะ เพราะว่ากระสอบถ้าเป็นตัวเกมปกติเนี่ย มันก็จะ มีจำกัดเนาะ เหมือนอันนี้จะไม่มีจำกัด แถมตอนปลูกต้นไม้นะครับ ทุกคนดูนะ ปึ๊บ โตเลย โตเลย โอ้โห เอาเรื่องสงสัยยังไม่ได้ทำระบบให้มันค่อยๆโตโอเคใส่เข้าไปเดี๋ยวผมทำแคมป์ไฟให้เรียบร้อยดีกว่าเพราะว่าดูท่าน่าจะง่ายนะไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นเรียบร้อยเลเวล3อุ้ยตัวอะไร บทจะมาก็มา <laughs> คือแคมป์ไฟนี่ทำไม่ยากนะทุกคนเนื่องจากไม้เนี่ยลงไปอุ้ย เอ้ยมาบ่อยจัง เช้าอยู่นะเฮ้ย <laughs> น่ากลัวจริงๆ ไอ้เจ้าพวกนี้ เหมือนเรื่องแคมป์ไฟมันจะไม่ได้ แบบยังไงอะตามเลเวลนะเลเวลยิ่งสูงมันก็ไม่ได้ลดช้าขึ้นนะเหมือนจะลดเร็วด้วยไม่สิต้องบอกว่าลดเท่าเดิม <laughs> แค่เพิ่มพื้นที่ในการสำรวจก็เท่านั้นเอาละประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวผมไปสำรวจดีกว่า ตรงนี้มีของก็เก็บมาเก็บนู่นเก็บนี่มาให้เรียบร้อยนะเหมือน mod อันนี้เนี่ยเหมือนจะมีพวกกบมาด้วยนะครับก็คือตามทันอัปเดตใหม่เลย เอาละในตัวเกมนี้เอาจริงๆนะครับมืดเร็วมากๆไม่รู้จะมืดเร็วไปไหน ลืมไปตอนแรกก็ว่าจะเล่นแบบปกติ <laughs> ยังไม่ได้หาเด็กเลยเอาละควางมาแล้วมันมาหายแฮะมันวาร์ปได้ครับทุกคนมันวาร์ปได้เดี๋ยวผมรีบฟาร์มของนู่นนี่นั่นแล้วก็รีบเข้าแคมป์ดีกว่าไปทำแผนที่ด้วยเนาะแล้วก็ออกไปช่วยเด็กกันแล้วก็ ที่ผลิตเพชรยังไม่ได้ให้ดูเลยก็เดี๋ยวพาไปเนาะโอเคมาผมไปฟาร์มมาเยอะมากๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า มันเยอะจริงๆอ่ะผมก็ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรเข้าไปตรงไหนดีเพราะว่ามันเป็นข้อความหมดเลยก็เดี๋ยวผมนั่งแยกแป๊บหนึ่งโอเคอันสุดท้ายเรียบร้อยครับเลเวล4อุ้ย บทจะมาก็มา จริงๆนะ บทจะมาก็มาเอาละเดี๋ยวผมให้ดูในนี้แล้วกันนี่ครับ นี่ครับ เครื่องขุดเพชร ทำได้เลยไม่ต้องอัปเกรดเพราะว่าไม่มีที่อัปเกรดแถมมี spawn point ด้วยนะ อะไรเนี่ย โอ้ ได้เรื่อยๆเลยเดี๋ยวนะ ผมก็ต้องไปฟาร์มนู่นฟาร์มนี่ให้เรียบร้อยก่อนเนาะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมทำเอ๊ะเดี๋ยวนะมันมีอันนี้ป่ะ map เหมือนจะไม่มี map ไม่มีจริงๆ แล้วผมจะหาเด็กยังไงเนี่ย <laughs> เอาละจริงๆนะครับแคมป์ไฟนี่มันลดเร็วมากๆอะเดี๋ยวต้องรีบใส่แล้วก็รีบวางอะไรให้เรียบร้อยก่อนไม่รู้ว่าจะเร่งไปไหน เฮ้ย เอาตัดได้ด้วย <laughs> ไม่ต้องอัปเกรดขวานครับตัดได้เลยแล้วตัดเร็วมากๆโอ้อย่างนี้เดี๋ยวผมอัพแคมป์ไฟให้เต็มเลยดีกว่าจะได้สบายใจเนาะถึงแม้ว่าควางมันจะเข้ามาเดี๋ยวมันก็เข้ามามันไม่สนใจเลยเลยครับมันอยากจะเข้าก็เข้า โอเคตอนนี้เลเวล6แล้วนะแต่มันไม่เต็มครับเดี๋ยวต้องทำให้เต็มก่อนเพราะว่าต่อให้อัพเลเวลเยอะขนาดไหนมันก็ลดเท่าเลเวล1เลย <laughs> ถ้าจะเอาให้ชัวร์ก็ใส่เข้าไปให้เต็มก่อน โอเคเรียบร้อยเต็มแค่เลเวล6จริงๆด้วยนะ แต่แป๊บหนึ่งนะ ทำไมด้านซ้ายตรงข้างบนหลอดอาหารมันมี teleport ไป stronghold ด้วยแฮะ เดี๋ยวค่อยไปดีกว่า หรือว่ามันเป็น Robux ก็เป็นไปได้ครับก็เป็นไปได้ค่อยว่ากันเอาละขอดูเด็กหน่อยสิ ต้องอ๋อมีบอกแบบนี้เลยครับอ่ะไปเลยเป็นการเล่นที่ไม่ต้องกลัวอะไรเลยครับ <laughs> เดินเดินเข้าไปเลยอุ้ยเดี๋ยวมีหิมะด้วยเหรอเนี่ยบราขยันทำจริงๆ แล้วทำไมเด็กคนแรกที่อยู่ไกลไกล อุ้ยเดี๋ยวนะ <laughs> โอ้ไม่ได้ติดถ้ำครับหลงป่าอันนี้เขาเรียกว่าหลงป่าไม่ได้ติดถ้ำนะ โอเคเก็บมาเก็บมาเก็บมาโอ้โหอะไรเต็มไปหมดเลยก็ไม่รู้ <laughs> อินฟอร์ก็มาโอ้โหมีพวกลัทธิจะมาบุก โอเคแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเหมือนตอนนี้เด็กจะเข้าไปในนั้นแล้วนะฮะเดี๋ยวผมเก็บเด็กให้ครบเลยดีกว่าเพราะว่าไม่ยากครับแค่เด็กหลงป่าเท่านั้นไม่ได้ติดถ้ำอะไรเอาละ แล้วเด็กอยู่ไหนเนี่ยอย่าบอกว่าไม่อยู่ดูอีกทีดิ แล้วเด็กดูไหนอะ ผมก็เก็บมาแล้วนะ อย่าบอกว่าบั๊กกับควางแล้วมันกระเด็นอะ มีงี้ด้วย <laughs> บั๊กควางกระเด็นโอ้โหชีวิตนี่ไงมาติดตรงนี้เฮ้ย อ๋อต้องเดินตามเรามาฮะโอ้โหไปบั๊กควางแล้วกระเด็นนี่ <laughs> บั๊กควางกระเด็นหายแบบนี้ก็มีด้วยอ่ะตอนนี้เหมือนพวกลัทธิจะมาบุกแล้วนะฮะผมยัง เด็กก็เดินช้าช้าคิดว่าก็น่าจะเดินตามมาเรื่อยๆก็มาค่อยๆเดินเอาละผมมีแค่ขวานนะครับการต่อสู้นี่ก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายฟาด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 นี่สู้ง่ายอยู่สู้ง่ายอยู่ขอแค่ตัวโจมตีไกลอย่าเพิ่งมาฟาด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 นี่ครับต่อให้ผมจะฟาดไม่โดนแต่ก็ทำ damage ได้ไม่ได้แย่เอาละเด็กน้อยเดินติดอีกแล้ว มันติดไอเนี่ยทางต่างระดับ <laughs> ให้เราแบกมาก็ไม่ได้ต้องเดินเอง โอเคครับตอนนี้เด็กก็มาอยู่แล้วต่อไปก็ไปหาเด็กคนอื่นๆมาเพิ่มเติมครับก็เดี๋ยวนั่งทำไปเรื่อยๆแล้วกันระหว่างทางผมก็จะรวบรวมไม้เหล็กอะไรพวกนี้มาด้วยเพื่อที่จะทำที่ขุดเอ๊ะทำอะไรนะ ที่ขุดเพชรที่ขุดเพชรนั่นแหละถูกต้องแล้วก็ไปฮะฟาร์มกันอย่างต่อเนื่อง What ที่ไหนเนี่ย อันนี้ผมเข้ามาที่พื้นที่น้ำแข็งนะก็ไม่ต้องคราฟหมวกนะครับเดินเข้ามาได้เลยเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมมันจะมีเด็กที่มาหลงอยู่ตรงน้ำแข็งแต่ที่ผมสังเกตคือนี่ครับอันนี้คือสิ้นสุดแล้วนะก็คือตรงเนี้ยผมไม่สามารถไปได้แล้วมันน่าสนใจมากๆเพราะว่าโล่งเลยครับ <laughs> ไม่ใช่กำแพงนะไม่ต้องมีกำแพงทำแบบโล่งๆเลยก็น่าสนใจไปอีกแบบแต่เอาเป็นว่าตอนนี้ก็เจอเด็กสุดท้ายและเด็กคนที่3กำลังพาไปที่แคมป์เป็นระบบที่เล่นยากมากๆถ้าตัวเกมต้นฉบับมีแบบนี้นี่โอ้โห <laughs> คนช่วยเด็กอาจจะน้อยลง เดี๋ยวก็เดินติดนู่นติดนี่ หยิบเด็กไปเลยแล้วกัน แบบนี้ง่ายกว่า โอเค ตอนนี้ผมพาเด็กมาครบแล้วแต่ว่าตรงกระดานมันไม่ขึ้นนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมแต่ช่างไปเถอะ มาดูหน่อยซิว่าต้องใช้เท่าไหร่บ้าง โอ้โห ไม้ 40 เหล็ก 75 <laughs> ผมเล็งอันนี้ไว้อันเดียวเลย ผมอยากรู้ว่ามันจะผลิตเพชรออกมายังไง ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวนั่งฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วกัน จนกว่าจะได้เนาะ โอเค เรียบร้อยนะ ก็ฟาร์มมาจนครบแล้ว เอามาฮะ จิ้มถูกนะ โอเค ก็คือจะให้เพชรทุกๆ10นาทีนะ แต่ไม่รู้ว่ากี่เม็ดด้วยกัน ถ้าให้เดาก็คงจะ1เม็ดนั่นแหละ ครับมาเรียบร้อย อยู่ใส่อ้อตั้งให้เลยฮะ ดีมากๆ ก็เดี๋ยวมารอดูกัน ขอเห็นสักเม็ดหนึ่งก็ยังดี 10นาทีใช่ไหม ก็นานอยู่นะ แต่ไม่เป็นไร ผมก็ยืนนิ่งๆได้ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวอีก10นาทีมาดูกันว่ามันทำงานยังไงนะ เอาละตอนนี้ก็ใกล้แล้วนะ เท่าที่ดูเวลาเนี่ยก็เหลือแค่ไม่กี่วิแล้ว ก็เดี๋ยวมาดูกันนะ ว่าเพชรที่เขาว่าเนี่ยมันจะ drop มาแบบไหน จะออกมาจากประตูตรงนั้นไหม หรือว่าเข้าตัวเลย หรืออาจจะไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น เดี๋ยวไปนับยอดกันอีกทีตอนเข้าหน้าล็อบบี้ประมาณนั้นไหม <laughs> ผมอาจจะรอเกอร์ก็ได้นะ ก็เดี๋ยวรอดูแป๊บหนึ่ง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันดิ ได้แล้วครับ ได้5เพชรครับ จากเครื่องขุดเพชร แค่เนี้ย <laughs> แล้วผมคาดหวังอะไรกับในแมปนี้เนี่ย โอเคครับ ทุกคนก็ไว้แค่นี้แล้วกันนะ เรียบร้อยแล้ว เกมมีแค่นี้ได้แหละ ก็เดี๋ยวยังไงก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านะ แต่แป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่ง ผมขอฝากคลิปที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ให้กับทุกคนไว้กันด้วย ก็เป็นคลิปสนุกๆจากผมได้แหละ ลองกดเข้าไปดูกันได้ แล้วก็ฝากการสมัครสมาชิกไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปในวันนี้นั้น สวัสดีครับผม